แต่ทีนี้มันทำอะไรมันก่อเกิดความเสียหายในภาพรวมปลาหมอ ข้องเดียวกันนะตายหนึ่งตัวเหม็นหมดทั้งข้อง
กับสวัสดีครับท่านอาจารย์คงครับ
หวัดดีหวัดดี
ขออนุญาตนะฮะเรียนถามเกี่ยวกับเรื่องของพิธีกรรมนะฮะที่
ครับ
กำลังโด่งดังในโลกโซเชียลนั่นก็คือการปลุกเสกงั่งนะฮะ
อืม
ปลุกเสกโดยมีผู้หญิงเปลือยนะฮะ
อืม
หลายคนคงจะรู้เอาสรุปอย่างนี้ว่า พิธีอย่างนี้จริงไหมครับทำให้งั่งเนี่ยมีความขลัง
อันดับแรก รู้ประวัติหรือไม่ว่างั่งคือใครเป็นอะไรมาจากไหน นะ
คนส่วนใหญ่ไม่รู้ครับอาจารย์
ข้อที่สอง คุณศึกษาศาสตร์วิชานี้มาจากใคร ครูบาอาจารย์เป็นใคร และต้นกำเนิดครูบาอาจารย์แท้จริง เป็นใครมาจากไหน
ฮะ
ถ้าอ้างตำราตำรานั้นเป็นตำราใครมาจากไหนนะเพราะในยุคปัจจุบันนี้นะ
ครับ
เราปฏิเสธไม่ได้เลย
สุจินต์ไล่มันได้ไหม
ว่าได้เกิดเกจิคณาจารย์และอาจารย์ฆราวาสขึ้นยิ่งกว่าดอกเห็ด ยิ่งกว่าทุกยุคสมัยที่ผ่านมา มันเลยกลายเป็นว่าเกจิอุปโลกอาจารย์อุปโลกเยอะมากๆผมว่า 80% นะในยุคปัจจุบันนี่นะ อุปโลกตัวเองขึ้นมาแทบทั้งสิ้น นะไอ้นี่ไม่ใช่ว่าจะตำหนิใครผู้ใดนะผมพูดตามหลักความเป็นจริงของสังคมไทย นะ ซึ่งสมัยก่อนไม่ใช่อย่างนี้ ทุกอย่างมันจะต้องประกอบด้วยอะไร คุณวุฒิและวัยวุฒิเป็นหลัก มันขาดสองข้อนี้ไม่ได้เลย คุณวุฒิต้องถึงพร้อมคุณวุฒิหมายถึงอะไร ความรู้ความสามารถคุณงามความดีอันนี้คือคุณวุฒิแล้ววัยวุฒิล่ะอายุวัย ก็คืออายุ มันต้องประกอบด้วยสองประการ นะ ถ้าขาดสองประการนี้ มันยังเป็นไปไม่ได้ แต่ยุคปัจจุบันนี้ มันไม่ใช่แล้วไง ทั้งคุณวุฒิและวัยวุฒิยังไม่ถึงพร้อมเลย ก็ตั้งตัวเป็นอาจารย์เป็นพระเกจิกันแล้ว แล้วทีนี้ในเมื่อความรู้ความสามารถคุณธรรมความดียังไม่ถึงพร้อม มันอยากทำอะไรมันก็ทำเนี่ย คิดเองทำเองกันซะส่วนมากนะทุกวันเนี้ย ผมดูพิธีกรรมต่างๆไม่ต้องเลยแม้กระทั่งที่โพสต์กันมาเนี่ย เรามองปุ๊บเรารู้เลยว่านี่คิดเองทำเองคิดเองทำเองคิดเองทำเอง ไม่ได้สืบสานมาจากโบราณหรือไม่ได้ศึกษามาจากตำรับตำราหรือครูบาอาจารย์ที่แท้จริง นะนึกอยากจะทำอะไรกันแปลกๆแผลงๆก็ทำกันไปงั้นแหละ แล้วก็จะมีกลุ่มคนโง่เป็นกลุ่มเล็กๆคนงมงายกลุ่มเล็กๆที่เข้าไปเชื่อถือและศรัทธา ไอ้นี่เราไม่ได้ตำหนิถือว่าเป็นกรรมร่วมกันมา เขามีบุญมีกรรมร่วมกันมาเขาถึงได้ศรัทธากันเชื่อถือกันนะ แต่ทีนี้มันทำอะไรมันก่อเกิดความเสียหายในภาพรวม
ครับ
นะ
ฮะ
อย่าลืมนะภาษิตไทยนะ ปลาหมอ ข้องเดียวกันนะตายหนึ่งตัวเหม็นหมดทั้งข้อง ฉะนั้นไอ้บรรดาที่อุปโลกตัวเองมาทำอะไรแปลกๆทำอะไรแผลงๆทำอะไรวิปลาสวิปลาส พอมันออกสู่สังคม ออกสู่โซเชียล เขาก็ตำหนิกันทั้งหมดแหละ โอ้ยพวกสำนักต่างๆไอ้พวกอาจารย์ฆราวาสทั้งหลายนี่พวกหลอกลวงทั้งนั้น
ใช่ ใช่ฮะ
ทีนี้เสียหายไปหมด แล้วมันก็แก้ไขไม่ได้ด้วยนะเพราะมันเป็นสิทธิส่วนบุคคลที่จะทำอ่ะ
ใช่อาจารย์
ก็ใช้สติปัญญาพิจารณากันเอาสังคมนะต้องพิจารณากันเอาเองอะไรมันควรเชื่อไม่ควรเชื่อ อย่างน้อยๆอันดับแรกน่ะย้อนดูอดีตก่อนสิ ไอ้พิธีคำวิปลาสวิปลาสแบบเนี้ยเราเคยรู้เคยเห็นเคยได้ยินกันมาก่อนไหม ถ้าไม่เคยได้รู้ได้เห็นได้ยินกันมาก่อนก็แสดงว่าโบราณไม่มีเขาไม่ทำกัน แต่มายุคนี้แหละที่มาทำกันขึ้นมานะ แล้วบางทีก็ทำเพื่อคอนเทนต์เพราะอยากจะดัง ก็มี มันหลายๆอย่างในยุคนี้นะ
ใช่ใช่ใช่
เหตุเพราะว่าสังคมไทยมันเสียอย่างหนึ่งมันเสพสื่อโดยไม่ใช้สติปัญญา ขาดจริงๆสังคมไทยที่ขาดมากๆในยุคนี้ก็คือหนึ่งจิตสำนึกที่ดี ขาดจิตสำนึกสองขาดสติ ขาดมากๆนะฉะนั้นเรื่องศาสนาหรือศาสนาพุทธอะไรไม่ต้องเอามาพูดแล้ว เมื่อมันขาดสองสิ่งนี้เรื่องศาสนาไม่ต้องคุย เอามาคุยไม่ได้แล้ว มันจบแล้ว นะ
ก็มี คนดังของโลกโซเชียลนะอาจารย์ มันเอางั่งไปเกี่ยวกับพระพุทธเจ้าเฉยเลยนะผมฟังแล้วก็ยังเฮ้ยมึงคิดได้ยังไงวะแบบว่าไอเนี้ย พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนเรื่องงั่งเลยอาจารย์วิเคราะห์หน่อย
จริงไม่ได้สอน
ท่านไม่ได้สอน
ทุกอย่างก็ไม่ได้สอนทำตะกรุดก็ไม่ได้สอน ทำพระพุทธรูปก็ไม่ได้สอนพระประธานที่พวกมึงไหว้อยู่ในโบสถ์ทุกวันนี้ ก็ไม่ได้สอนไว้
ครับ
ทุกอย่างไม่ได้สอน
ครับ
นะ ไม่ต้องมาอ้างเลย แล้วสร้างพระกันเต็มบ้านเต็มเมืองไหนแล้วมึงเปิดคัมภีร์ตรงไหนเอาพุทธเจ้าพูดตรงไหนอะ
ครับ
ก็ไม่ได้พูดเหมือนกันเรื่องของงั่งเรื่องของตะกรุดเรื่องของประหลัดขิกมันเป็นเรื่องไสยศาสตร์มันไม่ใช่เรื่องของศาสนาพุทธฉะนั้นอย่าเอาศาสนาพุทธเนี่ยมาโยงไสยศาสตร์และมากำหนดไสยศาสตร์ มึงเอากฎหมายประเทศไทยเนี่ยไปบังคับใช้ประเทศลาวประเทศเขมรได้ไหมกูถามมึงตรงนี้
ฮะ มันก็ไม่ได้
ไม่ได้ มันคนละเรื่อง นะ แล้วมึงเอากฎกติกาพุทธเนี่ยไปบังคับมุสลิมได้ไหมกูถามมึงตรงนี้ ไสยศาสตร์เปรียบเหมือนดังศาสนาศาสนาหนึ่ง นะ จริงๆมันก็คือศาสนาหนึ่งนั่นแหละ
ครับ
มันก็มีกฎกติกามีข้อปฏิบัติของมันศาสนาพุทธก็มันก็มีกฎกติกาของมันศาสนาคริสต์ก็มีของมัน
ครับ
มันคนละส่วน คริสต์เขาเคยมาตำหนิไสยศาสตร์ไหม
ไม่เคย
ฮินดูเขามาตำหนิไสยศาสตร์ไหม
ก็ไม่เคย
แล้วทำไมพวกมึงถึงได้มาตำหนิอ่ะ เห็นไหมล่ะ เพราะอะไรมันก้าวก่ายเกินไง มันเป็นพุทธที่ไม่ใช่พุทธพุทธแบบนี้ พุทธแท้จริงเนี่ยเมื่อเขาศรัทธาเขาศึกษาเขาก็ปฏิบัติของเขาเขาไม่ว่าใครไม่ตำหนิใคร อันนี้จึงเป็นพุทธแท้เขาสร้างหาหนทางหลุดพ้นและปฏิบัติเพื่อความหลุดพ้นของตนเอง ไม่ใช่วันๆนี่สายสายตาไปหาไอ้เรื่องโน้นเรื่องนี้แล้วก็ไปตำหนิไปว่าไปด่ามึงพุทธประเภทไหน พุทธเจ้าบอกไว้ว่าบัวมีสี่เหล่านะ
ครับ
เนี่ยพระองค์สอนไว้แล้วนะ แต่ละเหล่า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 มันไม่เหมือนกัน นะ บัวที่มันอยู่ใต้น้ำพระองค์ก็ทำใจไม่ได้ไปสนใจ ก็แค่ว่าไม่ไปโปรดไม่อะไรเพราะมันไร้ประโยชน์แค่นั้น แต่พระองค์ไม่ได้ไปว่าไปด่านะไม่มีนะ ไปดูในพุทธประวัติก็ได้ บรรดาพุทธสาวกทั้งหลายที่เป็นอริยสาวก หรืออาสีติมหาสาวกทั้งหลายก็ไม่เคยไปตำหนิลัทธิอื่นศาสนาอื่นหรือความเชื่ออื่นเลย นะเพียงแต่ว่า พูดแต่ว่ามันไม่มีประโยชน์ในการกระทำเช่นนั้นแค่นั้นเอง แต่พุทธไทยนี่มันโจมตีเหลือเกินนะ
ผมอยากจะขออนุญาตกลับมาที่งั่งกับพิธีอีกทีหนึ่งอาจารย์
อืม
ไอ้ตรงนี้เป็นไปได้ไหมว่า เราก็ไม่ได้คุยว่าช่องเราโด่งดังอะไรแต่
อืม
เราปลุกงั่งเนี่ยของท่านอาจารย์คมเนี่ยมาหลายคลิปนะฮะแล้วมีคนดูเนี่ยเป็นพันนะฮะเพราะฉะนั้นอาจจะมีคนบางคนคือตอนนี้อาจารย์
อืม
วัตถุมงคลประเภทพระจากจีนเข้ามาขายที่สำเพ็งองค์ละ20 บาทนะฮะอาจารย์
อืม
งั่งเนี่ยเป็นสิ่งที่เกี่ยวกับเรื่องเพศ แล้วคนกลุ่มหนึ่งคือคนจีนเนี่ยเขาสนใจด้านนี้อยู่คนจีน
อืม
กับคนญี่ปุ่นอาจารย์ เรื่องการร่วมเพศแล้วมีคนเห็นเนี่ยถ่ายวิดีโอเอ็กเนี่ยเขาถือว่าเป็นเรื่องปกตินะเขาไม่กลัว และไอ้ตรงนี้อาจารย์คนบางคนเนี่ยเขาขาดความเชื่อมั่นทางจิตใจนะฮะอาจารย์ในเรื่องเกี่ยวกับทำให้ผู้หญิงมารักเนี่ยจึงใช้ตรงเนี้ยเขามั่นใจว่าแรงมากๆเพราะอะไร ขณะร่วมเพศกันเนี่ย อาจารย์ก็บริกรรมคาถาไปอาจารย์คิดว่าคนเนี่ยที่บูชางั่งจาก800กว่าบาท พุ่งเป็น 2,000 บาทเนี่ย อาจารย์คิดว่าคนพวกนี้บกพร่องทางจิตหรือว่าเป็นคนที่ค่อนข้างจะ จิตใจอ่อนไหวเกินไปครับ
ไม่ใช่จิตใจอ่อนไหวหรือบกพร่องทางจิตนะมันเป็นความเชื่อที่ไม่มีสติ ไม่มีสติและปัญญาเข้าไปพิจารณาในความเชื่อนั้น
ครับ
ข้อที่หนึ่งข้อที่สองการเสกงั่งแบบนี้ไม่ได้เพิ่มความศักดิ์สิทธิ์ใดๆหรอก สร้างคอนเทนต์เพื่อจะ เพิ่มราคา ที่ว่าทำมูลค่าเพิ่ม
โอ้
สำหรับคนที่นะ ไม่มีสติปัญญาในการพิจารณาก็เชื่อว่ามันจะเป็นตามนั้นแค่นั้นเอง นะ งั่งไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องเพศ เข้าใจผิดกันไปหมด นะงั่งคือเป็นเครื่องรางหรือวัตถุมงคลอย่างหนึ่งที่มีอานุภาพศักดิ์สิทธิ์จริงตามความเชื่อของผู้ที่เอาไปใช้
คุณเชื่อด้านใด
คุณเชื่อทางไหนยึดถือทางไหนมันก็จะส่งผลทางนั้น
แม้แต่เป็นเรื่องเพศงั่งก็ช่วย
ทั้งหมด
โชคลาภก็ช่วย
เรื่องคงกระพันชาตรีหนังเหนียวเรื่องอะไรทุกอย่าง คุณเชื่อทางไหนแล้วคุณชอบทางไหนคุณอธิษฐานทางนั้นได้ผลทางนั้น และสิ่งศักดิ์สิทธิ์โดยส่วนมากก็เป็นอย่างนั้นนะของศักดิ์สิทธิ์นะ เพราะว่าของศักดิ์สิทธิ์คือพลังงานชนิดหนึ่งมันไม่ได้มีตัวมีตนนะ มันคือพลังงานทางจิตที่ผู้ปลุกเสกเขาส่งไปบรรจุเอาไว้ในนั้น มันคือพลังงานเปรียบดั่งพลังงานไฟฟ้าอย่างนี้แหละ นี่แหละเหมือนไฟฟ้าเนี่ยเหมือนสายไฟเนี่ย แล้วมันมีปลั๊กอยู่ตรงเนี้ย เนี่ยคุณเอาโทรศัพท์มาเสียบมันก็ทำงานได้นะมีไฟ
ครับ
คุณเอาไฟมาเสียบมันก็ให้กระแสงสว่างเห็นไหมเอาพัดลมไปเสียบมันก็ให้อะไรมันให้ความเย็นนะ เอาแอร์ไปเสียบมันก็ให้ความเย็นนะเอาหม้อข้าวไปเสียบมันหุงข้าวให้กินนะเห็นไหม เอากาน้ำร้อนไปเสียบมันก็ต้มน้ำร้อนให้อะมันเหมือนกันไหมล่ะพวกเนี้ยมันต่างกันทั้งโดยสิ้นเชิงเห็นไหมล่ะ
ครับ
พลังงานมาจากไฟฟ้าอย่างเดียวเลยนะ เหมือนความศักดิ์สิทธิ์หรือพลังงานที่ประจุอยู่ในวัตถุมงคลหรือเครื่องรางของขลังนี่แหละมันเป็นพลังงานกลางๆแบบนี้แหละ ไอ้คนเนี้ยมันชอบทางเสน่ห์เจ้าชู้มันก็จิตมันก็สื่อเข้าไปทางนี้มันก็ออกมาทางนี้ ไอ้คนนี้มันโลโลหำหามมันชอบเรื่องคงกระพันชาตรีหนังเหนียวมันก็สื่อเข้าไปทางนี้ ไอ้ทางนี้เขาชอบค้าขายเขาไม่ได้คิดอะไรอย่างอื่นนะ เขาสื่อจิตไปขออธิษฐานเรื่องค้าขายมันก็ค้าขายดีเห็นไหม
โอ้
มันเป็นแบบนี้ไม่ใช่ว่างั่งเนี่ยมันดีทั้งเพศทั้งไม่จริงเลย
ไม่แต่ว่าส่วนมากแล้ววัตถุมงคลงั่งที่อาจารย์ยังไม่ทันจบเลยนะฮะใน ถูกบูชาไปเรียบร้อยหมดเลยนะฮะ ผมคิดว่าส่วนหนึ่งเกินครึ่งนะเขาเน้นทางด้านเกี่ยวกับเมตตามหานิยม
อย่าลืมนะว่านี่มันเป็นเรื่องความเชื่อ ความศรัทธา นะ และความที่เขายึดมั่นถือมั่น นะ เขาไม่ได้ว่าเรื่องศาสนานะ
ไม่เกี่ยวฮะ
แม้กระทั่งผมทำเครื่องรางหรือวัตถุมงคลผมไม่ได้เคยอ้างเรื่องศาสนานะ
ไม่เคยอ้างใช่ครับใช่ไม่เคยอ้างไม่เคยอ้าง
ไม่เคยอ้าง ไม่ได้เกี่ยวมันคนละส่วนอยู่แล้ว มันเหมือนถนนสองเส้นที่มันคู่ขนานกันไป เราเดินอีกเส้นหนึ่ง เราไม่ได้ไปก้าวก่ายกับเส้นโน้น แต่ส่วนมากไอ้คนที่มันอยู่เส้นโน้นมันมาชอบมาก้าวก่ายกับเส้นนี้ ทุกวันนี้สังคมไทยมันเป็นแบบนี้ไง มันจึงเกิดเป็นผู้รู้ที่แหกคอกนอกครัวทุกวันนี้ เห็นไหมมันแหกคำสอนพระพุทธเจ้าไงแหกแนวทางพุทธเจ้าในการเผยแผ่ศาสนาหรือพุทธศาสนา มันถึงได้โจมตีไปทั่วไง ทีนี้มันทำอะไรมันสร้างศัตรูให้ตัวมันเอง อย่าลืมนะ คุณไม่ได้โด่งดังไปตลอดชีวิตหรอก ปีสองปีเท่านั้นแหละเดี๋ยวคุณก็ดับ แล้วถึงตอนนั้นศัตรูคุณจะอยู่รอบตัว มีสติบ้าง ในสมัยพุทธกาลแผ่นดินชมพูทวีปมีศาสนาอยู่แล้ว10 ศาสนา นะศาสนาพุทธก่อกำเนิดเป็นศาสนาที่11ถ้าหากว่าศาสนาพุทธในยุคนั้นไปลุกลานเขาทั่วขอโทษแต่มันดับไปตั้งแต่นั้นแล้ว มันอยู่แบบทางใครทางมันไม่ก้าวก่ายกันต่างหากแล้ว มันถึงได้อยู่ได้ยืนยงคงกระพันชาตรีมา 2,000 กว่าปี
แต่มันก็แปลกนะครับอาจารย์ วัตถุมงคลของอาจารย์ประเภทเครื่องรางของขลังด้านเสน่ห์ไม่ว่าจะเป็นแม่เป๋อนะฮะแล้วก็ง่างนะฮะแล้วก็เกี่ยวกับ เกี่ยวอะไรนะม้าเสพนางแม้แต่ผ้ายันม้าเสพนางอะไรเนี่ย อาจารย์ออกมากี่รุ่นไม่พอนะ จุดจุดหนึ่งเขาอาจจะคิดว่าโอเคอาจารย์ในฐานะที่เป็นนักบุญแห่งสยามประเทศที่คนต่างประเทศยกย่องส่วนหนึ่งในเรื่องเกี่ยวกับพุทธศาสนาอาจารย์มาแรง แต่อีกส่วนหนึ่งเขาบอกว่าเฮ้ยถ้าเอาวัตถุมงคลเครื่องรางประเภทนี้ต้องอาจารย์คม ตรงนี้ทำให้เราคิดว่าเราเผยแพร่อะไรไปผมว่าไม่นานเดี๋ยวมีแม่เป๋อมาเสพนางมึงต้องออกมาอีกแล้ว
ก็เราศึกษาเรื่องไสยศาสตร์นะ
ฮะ
เรื่องของไสยศาสตร์เวทมนต์เรื่องเครื่องรางของขลังเราก็ทำของเราไป
ครับ
แต่พุทธศาสนาผมก็ศึกษาและปฏิบัติมาไม่ใช่น้อย
ครับ
ผมว่าผมปฏิบัติมาที่ผ่านมาเนี่ยยิ่งกว่าไอ้พวกที่มาเปล่าสอนศาสนาทุกวันนี้อีก
มากกว่า
มึงเคยธุดงค์กันไหมกูถาม
ไม่เคยพวกนี้ไม่เคย
มึงเคยไปนอนป่าช้านอนอะไรถ้ำนอนป่ากันไหม
ไม่เคย
ไม่ใช่แค่อยู่บ้านนั่งห้องแอร์แล้วมโนจินตนาการยกตัวขึ้นเป็นผู้วิเศษที่สอนเข้าไปทั่วไม่ใช่ เราต้องปฏิบัติทำให้ถึงแก่นให้เข้าถึงตัวรู้ก่อนรู้และเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างดีแล้ว และเราสามารถยกระดับจิตของเราขึ้นเป็นอริยะแล้ว เราจึงจะไปสอนผู้อื่น
ครับ
นะแล้วการสอนไม่ใช่สอนแบบโอ้โหเปิดโรงเรียนสอนหรือเป็นโอ้อาจารย์ใหญ่ไม่ใช่นะ การสอนพุทธศาสนาที่แท้จริงมันแนะนำกันตัวต่อตัว มันเป็นการแนะนำกันตัวต่อตัวพุทธเจ้าไม่ได้ไปสอนคนเป็นร้อยเป็นพันนะไม่ใช่นะอันนี้เป็นภาพลักษณ์ที่เรามโนเอาเอง พุทธเจ้าเนี่ยจะไปแนะนำแต่ละคนละคนละคนเท่านั้นนะ มันเป็นการแนะนำแบบนี้ นะ มันมีการเดินเผยแผ่พุทธศาสนาถ้าสมัยก่อนนะ การจาริกธุดงค์ทุกวันเนี้ย การธุดงค์จริงๆถ้าสมัยก่อนมันไม่ใช่การธุดงค์ มันเป็นการเดินเพื่อเผยแผ่ศาสนา ไม่ได้เดินเข้าป่าเข้าดงอย่าไปเข้าใจอย่างนั้น ทุกวันนี้สังคมไทยชอบพูดนะโอ้พระธุดงค์ก็ต้องเข้าป่าที่โน่นนี่นั่น
อ๋อ เข้าป่า
ขอโทษเธอเผยแผ่ศาสนามึงเข้าป่ามึงจะไปสอนสัตว์ป่าหรือไง
<laughs>
เมื่อบวชแล้วเนี่ยศึกษาพระธรรมจากพระพุทธเจ้าแล้วเนี่ยพระองค์จะส่งคณะสงฆ์ทั้งหลายเนี่ยออกเดินไปเผยแผ่ศาสนาไปแต่ละทิศละทางทั่วไปมันต้องไปตามหมู่บ้านไปตามเมือง
จริง ที่มีคน
ใช่ที่มีคนเพื่อไปเผยแผ่ศาสนา มันนี่แหละคือการจาริกสมัยพุทธกาลแท้จริง
ใช่ใช่อาจารย์
นะแล้วจากนั้นมาเนี่ยเมื่อศาสนามันเผยแผ่อย่างทุกวันนี่นะ มันไม่จำเป็นต้องเผยแผ่ศาสนาแล้วเพราะมันรู้ทั่วถึงแล้วว่ามันเป็นพุทธกันหมดแล้วว่า
ครับ
ฉะนั้นพอพระท่านจะออกเดินธุดงค์ทุกวันเนี่ย อันนี้มันไม่ใช่การเผยแผ่ศาสนาแล้วนะ มันเป็นการจาริกลุกขมูล
อืมครับอาจารย์
เพื่อหาสถานที่อันสงบสงัดหรือว่าหาสัปปายะอันเหมาะสมในการบำเพ็ญภาวนา
อืม
มันต่างกันตรงนี้
ครับ
ฉะนั้นจำเป็นต้องเข้าป่าไหมก็ไม่ได้จำเป็นอะไร ผู้ที่จะเข้าป่านั่นคือผู้ที่ชอบบำเพ็ญแบบขั้นอุกฤษ นะชอบเสี่ยงชอบอะไรให้มันถึงที่สุดแต่ถ้าหากว่าอุปนิสัยไม่ได้ชอบทางนั้นก็เดินไปตามหมู่บ้านตามถนนนี่แหละ ตรงไหนที่มันค่อนข้างสงบสงัดก็นั่งบำเพ็ญกันที่นั่นให้เข้าใจกันตามนี้ ไอ้นี่คือหลักความจริงของการธุดงค์หรือว่าการจาริกการลุกขมูลหรือว่าการเผยแผ่ศาสนา นะแต่ส่วนมากน่ะไปคิดตามกันพูดตามกันหมดอะ จะให้ไล่พระเข้าป่าอย่างเดียว
มันฝังใจว่าต้องไปในป่า
<laughs>
ตอนนี้ก็มาเรื่องเกี่ยวกับที่กระแสผมก็ยังวนอย่างไอ้งั่งเนี่ย
อืม
ก็มี ผมไม่อยากเรียกอาจารย์นะเพราะคนนี้มันก็สร้างภาพเป็นอาจารย์ที่
อืม
รู้ๆกันอยู่ เขาก็บอกว่าพิธีเงี้ยไม่มีหรอกนะไอ้เกี่ยวกับร่วมเพศอะไรมันไม่มี
อืมอืม
ออกทีวี เรื่องจริงที่ ผมอยู่ในสายเกี่ยวกับนักข่าว ด้านเกี่ยวกับไอ้พวกไอ้ตรงจุดนี้มานะ
อืม
มันนั่นแหละเป็นตัวเอาคนไปทำพิธีเลยอาจารย์ ทุกคนที่จะทำพิธีให้ขลังต้องนอนกับกูก่อน
เออ
นี่มันแล้วมันมาสร้างภาพ
ก็นี่แหละก็ผมถึงบอกว่ายุคนี้มันเป็นอาจารย์อุปโลกเกจิอุปโลก
ครับ
มันก็เลยไม่มีคุณธรรมและจริยธรรม
ครับ
นะ เขาเป็นครูเป็นอาจารย์เนี่ยอันดับแรกมึงรู้หรือเปล่าว่าครูแปลว่าอะไร
ครับ
อาจารย์แปลว่าอะไร
ครับ
มึงรู้ตัวมึงไหม มึงเรียกตัวเองมึงเป็นอาจารย์อาจารย์อาจารย์เนี่ย มึงมีคุณสมบัติพอแล้วเหรอ
ฮะ
นะ อาจารย์เนี่ยมาจากคำว่าอาจาระหรืออาจาริยะ ถ้าแปลกันตรงๆเลยก็คือผู้มีความประพฤติอันงาม นะ นั่นก็คือต้องมีความประพฤติปฏิบัติที่ดี
ครับ
นะเป็นผู้มีถึงพร้อมด้วยจริยธรรมและศีลธรรม จึงจะได้รับการขนานนามว่าอาจารย์ ส่วนคำว่าครูแปลว่าผู้รู้
ครับ
ผู้รู้ในศิลปศาสตร์ต่างๆนะไม่เกี่ยวกับศาสนานะ
ครับครับ
เราไม่ได้พูดถึงศาสนา คุณจะรู้อะไรก็ตามเถอะนะเป็นช่างซ่อมเป็นช่างปลูกบ้านช่างอะไรอันนี้ถือว่าเป็นความรู้นะ แล้วโดยเฉพาะคำว่าครูเนี่ยมักจะเป็นผู้ที่ต้องมีความรู้ที่ค่อนข้างหลากหลายและสามารถแนะนำผู้อื่นให้สามารถทำตามรู้ตามได้
ครับ
จึงเรียกว่าครู นะแล้วยิ่งถ้าเป็นทั้งครูอาจารย์เนี่ยเป็นทั้งผู้รู้ เป็นทั้งผู้มีความประพฤติที่ดี จึงจะยกตนขึ้นเป็นอาจารย์ได้ ไม่ใช่อยู่ดีๆมายกตัวเองอาจารย์อาจารย์ไม่ใช่ นะแค่ข้อนี้มันยังไม่รู้กันแล้ว ทีนี้มันก็เลยกลายเป็นอะไร ไม่มีคุณสมบัติของความเป็นอาจารย์กูอยากทำอะไรกูก็ทำไง
ใช่ฮะ
ก็เที่ยวหลอกลวงเขาไปอะไรเข้าไปทุกวันนี้มันเยอะมากๆ
สื่อตอนนี้ผมบอกว่า ใช้คำว่าโง่กันนะ
อืม
คือมึงเอาไมค์ไปถามมันก็ต้องสร้างภาพพจน์มันดีใช่ไหม
อืมใช่
จริงๆแล้วโอ้โหผมอยู่ในวงการนี้มาเกือบ30 ปีถ่ายนูดถ่ายนางแบบทุกคนพูดเลยไปทำพิธีกับไอ้นี่นะโดนแม่งเอาทุกคนนะ นี่แหละอาจารย์
อย่างน้อยๆอ่ะประวัติคุณศึกษามาจากใครอ่ะ
ครับ
นะ ไม่ใช่เอาไอ้โทรศัพท์เป็นอาจารย์
ครับ
ไม่ใช่เอาแค่ตำรามาเป็นอาจารย์มันไม่ใช่
ฮะ
นะเรื่องตำราก็ดีคัมภีร์ก็ดีหรือแม้แต่ความรู้ในโทรศัพท์นี่ก็ดี
ครับ
มันเป็นแค่พื้นฐานเท่านั้นนะ
ครับ
ไม่ใช่ว่าพอศึกษารู้พวกนี้แล้วเป็นอาจารย์ทันทีไม่ใช่
ครับ
มันจะต้องมีสืบสานมา
อืม
มันต้องมีที่มาที่ไปเหมือนพระสงฆ์เนี่ย นะ คุณไปศึกษาธรรมะคุณไปอ่านพระไตรปิฎกคุณไปศึกษาเรื่องของไอ้พระธรรมวินัยจำได้หมดแล้วคุณก็โกนหัวเป็นพระเลยได้ไหมล่ะ ไม่ได้
ใช่ฮะ
มันก็ต้องมีที่มาที่ไป
ครับ
มันเป็นอย่างนั้น
มันน่ากลัวนะอาจารย์เกี่ยวกับเรื่องทำเสน่ห์ทำอะไรเนี่ยก็มีอยู่คนหนึ่งนะ อยู่ทางใต้เนี่ยบอกเลยว่ามันก็ เอาพระ แก่ๆมาลง วันดีคืนดีกูตั้งตัวเป็นอาจารย์แม่งซะเองเลย แล้วสุดท้ายเป็นไงฮะอาจารย์ลูกศิษย์ผู้หญิงไปทำ
ไม่ต้องอะไรหรอก
ล่วงละเมิดเขา
อาจารย์ที่รู้จักกันมาเนี่ย ไอ้ที่ผมรู้เบื้องหลังก็ไม่รู้เท่าไหร่ ความเป็นมามันมากันยังไงอะ
ฮะอาจารย์
แล้วพวกนี้นะก่อนนั้นที่ยังไม่เปิดตัวเป็นอาจารย์เนี่ยไปมาหาสู่อะไรดีนะ
ฮะ
แต่พอมันเปิดตัวเป็นอาจารย์มันไม่มาหาเราอีกเลย
ว่ามันดังแล้วไง
มีหลายคน แต่ผมไม่พูดชื่อหรอก
<laughs> มันดัง
<laughs> เพราะอะไร รู้ขี้พืชมึงดีว่ามึงเป็นใครมาจากไหน